สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารเกมมือถือใหม่นั่นเองท่านผู้ชมครับในส่วนของเกม Call of Duty Warzone Mobile เนาะเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็จะมีในส่วนของงาน Call of Duty Next นะครับจากทางค่ายนั่นเองเนาะก็งานเมื่อคืนนะครับก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเกมบน PC ค่อนข้างเยอะนะครับในรายละเอียดของ Warzone Mobile ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นั่นเองเนาะในส่วนของรายละเอียดที่เขาพูดคุยเมื่อคืนก็จะมีเกมModern Warfare 2 นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Call of Duty Warzone 2.0 ท่านผู้ชมครับก็จะเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับในเวอร์ชัน PC 2.0 นะครับจุดเด่นของ 2.0 ในเวอร์ชัน PC ตัวนี้ก็คือที่ผมเห็นนะก็คือ ตัววงนะครับเวลาบีบเข้ามาเนาะมันจะสุ่มบีบนะครับหลายวงนะไม่ใช่วงเดียวนะท่านผู้ชมครับแล้วก็สุดท้ายมันจะเหลือแค่วงเดียวอะไรทำนองนี้ ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับตัวอันนี้เนาะส่วน Call of Duty Warzone Mobile ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับเขาบอกว่าตัว Call of Duty Warzone Mobile นะครับจะรองรับผู้เล่น 120 คนนั่นเองเนาะสำหรับตรงนี้นะครับจะเป็นผู้เล่นในส่วนของ Real Player ก็คือเป็นผู้เล่นจริงๆเท่านั้นนะครับ No bot แล้วมันจะรอห้องนานไหมถ้าแบบนี้ถ้าไม่มีบอทเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะครับนะประมาณนั้นเนาะในส่วนของตัวหัวข้อแรกนะครับหัวข้อที่2นะครับก็จะมีเกี่ยวกับตัวการแยกเล่นนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับก็คือ mobile ก็เจอกับ mobile นะครับ PC ก็เจอกับคอนโซลหรืออะไรแบบนี้ครับทำนองนี้นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของตัวที่เชื่อมต่อกันนะครับ mobile PC คอนโซลก็พวก Battle Pass พวก Friend พวกอะไรแบบนี้เนาะในส่วนนี้ก็ถือว่าน่าสนใจดีนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปลงทะเบียนล่วงหน้าในส่วนของตัว Call of Duty Warzone Mobile นะครับในส่วนของ 5 ล้านแรกก็น่าจะเป็นพวกอันนี้เขาเรียก skin หรือว่าหน้ากากนี่ไม่แน่ใจนะครับ5 ล้านแรกนะครับก็จะได้พวกนี้แหละแล้วก็อันที่ 2 10 ล้านก็ได้ skin นะครับแล้วก็15 ล้านนะครับ skin ในส่วนของ skin M4 นะครับแล้วก็มี 25 ล้านนะครับเขาบอกว่าจะเป็นกล่องปริศนากล่องลึกลับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็รีบไปลงทะเบียนนะครับส่วนข่าวว่าจะเปิดให้บริการตอนไหนนะครับสำหรับตัว Call of Duty Warzone Mobile นะครับเห็นว่าจะกำหนดเปิดให้บริการในปี 2023 นั่นเองท่านผู้ชมครับไม่รู้ว่าจะมาปลายปีหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของตัวบรรยากาศ gameplay เล็กน้อยนะครับเมื่อคืนมีการ test ได้ชมกันด้วยนะครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างบรรยากาศ gameplay ที่ทางค่ายเกมเขาโชว์ให้ดูกันในงานเนาะ นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของคนที่เล่นจริงๆนะครับเมื่อคืนมีการ test ในงานโชว์ด้วยนะสำหรับตรงนี้นะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะครับสำหรับการเล่นจริงๆเนาะสำหรับตรงนี้ท่านผู้ชมครับอันนี้จะเป็นWarzone เวอร์ชันมือถือนะครับที่เขากำลังเล่นอยู่นะตอนนี้นะครับจะเห็นด้านจอทางด้านซ้ายเนาะอันนี้เล่นในงานสดๆเลยนะครับแล้วก็ทางเนี่ยอันนี้จะเป็นบรรยากาศกราฟิกในเกมเนาะการเคลื่อนที่ก็ถือว่า smooth ดีนะครับแต่ว่าผมว่าตัวกราฟิกน่าจะต้องพัฒนาอีกประมาณนึงนะครับแต่เข้าใจได้เนาะตัวนี้จะเป็น Alpha Test แล้วจริงๆ test เป็นแบบ test ระบบปิดด้วยนะครับดูการยิงครับท่านผู้ชม ดูครับนี่ ก็ชมกันประมาณนี้แล้วกันเนาะในส่วนของตัวบรรยากาศ gameplay นะครับวันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันนะครับมีของรางวัลแจกมากมายเนาะวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ